มีพี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ อยากจะหารถที่ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาท เพราะว่ามันเบาสบายมันประหยัดแล้วมันก็ถูกดีนะครับ แน่นอนครับ ถ้ามันเป็นไปได้ทุกคนก็อยากจะได้แบบนั้นแหละ สามพัน กว่าบาท เพราะมันเบา แต่ปัญหาของการที่เราหารถผ่อน สามพัน กว่าบาทคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ผมจะบอกข้อควรระวังที่คุณจะต้องไปไล่ดูเป็นข้อๆนะครับอย่างที่หนึ่งเลย ถ้าคุณจะหารถผ่อน สามพัน กว่าบาท คุณก็ต้องหารถที่มันราคาค่อนข้างถูกดังนั้นถ้ารถที่มันราคาค่อนข้างถูก มันก็มักจะได้รถที่ปีค่อนข้างเก่า แล้วพอคุณได้รถปีค่อนข้างเก่า คุณก็ต้องไปดูเรื่องของสภาพการใช้งาน เวลาที่รถมันเก่ามากๆแล้วมันก็เหมือนคนที่แก่ครับ มันก็จะมีการสึกหรอได้มากกว่ารถที่ยังอายุน้อยๆ หรือถ้าเปรียบเทียบกับคนก็เป็นหนุ่มสาวก็จะยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้ารถปีเก่ามันก็เปรียบเสมือนคนแก่แน่นอนครับ มันก็จะต้องมีการเจ็บออดๆแอดแอดนะครับ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องไป maintenance ไปดูแลหรือไปซ่อมแซมหรือไปเปลี่ยนมากกว่ารถที่ปีใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะไปหารถปีเก่าๆโดยหวังว่ามันจะราคาถูกคุณก็ต้องมีทักษะในการไปเลือกให้ได้รถที่มีคุณภาพดี แต่สมมตินะครับคุณเก่งมากเลยไปเลือกรถปีเก่าและได้รถสภาพที่ดีเจ้าของเก่ารักษาคุณภาพดีๆ สิ่งที่คุณจะเจอตามมาอีกก็คือถ้ารถปีมันเก่านะครับไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะ คิด rate ดอกเบี้ยคุณค่อนข้างสูงเพราะไฟแนนซ์เขาก็คิดเหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ารถปีเก่ามันมีโอกาสที่มันจะมีนู่นนี่นั่นเสีย แล้วคุณจะต้องเผื่อเงินค่าซ่อม ดังนั้นความเสี่ยงนะครับในการที่จะปล่อยกู้ให้รถปีเก่าๆมันก็สูงนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันมีความเสี่ยงสูงไฟแนนซ์เขาก็จะคิดดอกเบี้ยสำหรับรถปีเก่าๆหรือรถที่อายุเยอะๆแล้วอ่ะไฟแนนซ์เขาก็จะคิดดอกเบี้ยค่อนข้างแพงพอดอกเบี้ยมันแพงเสร็จนะครับยังไม่พอไฟแนนซ์น่ะถ้าเป็นรถปีใหม่ๆ เขาก็มองว่ามันยังใช้งานได้อีกหลายปี เขาก็ให้คุณผ่อนได้ยาวๆ แต่ถ้าเป็นรถปีเก่าๆ มันถูกใช้งานมานานมากแล้วใช่ไหมครับ ไฟแนนซ์เขาก็มองว่าอายุในการใช้งานของมันก็เหลือไม่ได้ยาวมาก ฉะนั้นเขาจะให้คุณผ่อนสั้นๆ จากรถปีใหม่ๆ คุณอาจจะผ่อนได้ หก ปี เจ็ด ปี แต่ถ้ารถปีเก่าแล้วคุณอาจจะผ่อนได้แค่ สี่ ปีหรือ ห้า ปี แล้วลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณไปได้รถปีเก่าสภาพดีตามที่ผมว่า แต่คุณมาเจอเรื่องดอกเบี้ยสูงแล้วก็ผ่อนจากเดิมยาวๆ หดมาเหลือสั้นๆ แสดงว่าคุณต้องผ่อนสั้นด้วย มันก็จะหนักขึ้น แล้วโดนดอกเบี้ยที่แพงมากกว่ารถปีใหม่ๆด้วย ก็ทำให้ค่างวดคุณสูงขึ้นไปอีก แล้วสรุปว่ามันจะผ่อน สามพัน กว่าบาทได้จริงๆไหมเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ ผมว่าคุณเลือกรถปีที่มันใหม่ขึ้นมานิดนึงเนี่ย ผ่อนแพงขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่าบาท ผ่อนแพงขึ้นมาจาก สามพัน เป็น สี่พัน กว่าบาทอะ แค่พันกว่าบาทอะ แต่คุณได้ดอกเบี้ยถูกคุณได้ค่างวดที่ถูกลง เพราะผ่อนยาวได้ ดอกเบี้ยก็ถูกลง เพราะรถมันปีใหม่ อย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับ แต่มันยังมีอีกหลายคนนะครับ ที่บอกว่ารถปีใหม่ๆขึ้นมาที่มันผ่อน สามพัน กว่าบาท ผ่อนถูกๆ มันก็มีเหมือนกัน ผมไม่เถียงครับ แต่คุณต้องถามใจตัวคุณเองว่าคุณรับได้ไหม ถ้ารถปีใหม่ใช่ไหมครับ แล้วผ่อนถูกๆ สามพัน กว่าบาท มันก็จะได้รถที่ออปชั่นไม่ได้มีอะไรเลย หมายถึงออปชั่นธรรมดาธรรมดา เผลอๆได้เป็นรถเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ก็รับได้ไหมล่ะ รถแบรนด์ยี่ห้อไม่ตลาดแบรนด์รองๆ ความนิยมน้อยๆหน่อย แล้วก็รถเป็นเกียร์ธรรมดาออปชั่น low low ไม่มีออปชั่นไม่มีอะไรเลยนะครับล้อกระทะกระจกมือหมุน หรืออาจจะเป็นเกียร์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยรับได้ไหมล่ะ ถ้ารับได้ก็โอเค รถปีใหม่ๆ ออปชั่นตัว low low แบรนด์รองๆ อย่างนี้ก็พอมีให้เลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบรนด์ที่มีคนรู้จักนะครับ ความสะดวกสบายพอสมควรนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ก็แนะนำว่าหาผ่อนสัก สี่พัน กว่าบาทขึ้นไปเถอะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในหลาย ๆ แง่มุมนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะหารถที่จะผ่อนสบายสัก สามพัน กว่าบาทก็ควรเอาเรื่องนี้ไปคิดไตร่ตรองดูนะครับ ถ้ามีกำลังสักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มเป็นค่างวดอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาท ตัวเลือกของคุณจะหลากหลายและมีมากมายมากขึ้นนะครับ ลองดูครับ แตกต่างกันไม่เยอะในเรื่องของค่างวด แต่มันอาจจะทำให้คุณได้รถที่มีคุณภาพดีขึ้น รถที่ปีใหม่มากขึ้น และเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากขึ้น อย่าประหยัดมากจนเกินไปจนสุดท้ายแล้วเป็นปัญหาของคุณในภายหลังนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ สวัสดีครับ